ไอ้อื้อหือไม่ไหว
Oh no!
อัดไปครับโอ้โหยิงไม่ทันโอ้โหจบแล้วฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะก็พบกับผม HighQuiet กันอีกเช่นเคยวันนี้นั้นเราก็มาอยู่เกม War Thunder นะครับผมมาตบมือเร็วตบมือให้ผมหน่อยที่ผมนั่งปั้นรถถังทั้งคืนเพื่อมาทำคอนเทนต์ให้ดูในวันนี้นะฮะ <laughs> โอ้โหนั่งเพ่งกันตาแตกอะแบบอ่าตาฉัน <laughs> รถถังคันนี้เนี่ยก็จะเป็นรถถังที่มีชื่อว่า เอ็ม หนึ่งศูนย์สาม นะครับผมเป็นรถถังที่ผมตะบี้ตะบันนั่งปั่นทั้งคืนนะครับผมในที่สุดเราก็ได้รถถังเพื่อเอามาทำคอนเทนต์สักทีนะฮะโอ้โหนั่งปลดอุปกรณ์ทั้งคืนนะครับผม <laughs> โคตรเหนื่อยครับผมคือนี่ขนาดผมมีบัญชีพรีเมียมนะถ้าเกิดผมไม่มีบัญชีพรีเมียมนี่ผมว่าโอ้โหเหนื่อยกว่านี้อีกอะเออ <laughs> อ่ะเพื่อเป็นการเสียเวลาเราก็จะมาลงรายละเอียด detail กันเลยดีกว่านะครับผมว่าไอ้เจ้า เอ็ม หนึ่งศูนย์สาม เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับผมอ่าอย่างที่ผมบอกไปนะฮะชื่อว่า เอ็ม หนึ่งศูนย์สาม นะฮะเป็นรถถัง battle rate อยู่ที่ เจ็ดจุดเจ็ด จากประเทศสหรัฐอเมริกา Heavy Tank นะครับผมอ่าคันนี้เป็น Heavy Tank นะฮะถ้าใครเล่นเนี่ยก็มันจะอืดๆนิดนึงแต่ผมว่ามันก็ไม่ได้อืดมากนะฮะคือความเร็วในการเคลื่อนที่ของเจ้า เอ็ม หนึ่งศูนย์สาม เนี่ยมันค่อนข้างที่จะดีนะครับผมในเรื่องของเครื่องยนต์นะฮะปืนของไอ้เจ้า เอ็ม หนึ่งศูนย์สาม เนี่ยมีอยู่ทั้งหมดสี่กระบอกด้วยกันนะครับผมเป็นปืนกลขนาด สิบสองจุดเจ็ดมิลลิเมตรหนึ่งกระบอกนะครับผมแล้วก็เป็นปืนกลขนาด เจ็ดจุดหกสองมิลลิเมตรอีกสองกระบอกนะครับผมแล้วก็ปืนหลักนะครับผมเป็นปืนใหญ่ขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรอีกหนึ่งกระบอกนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ชอบปืนใหญ่ๆเนี่ยก็จัดเลยนะครับผมไอ้เจ้า เอ็ม หนึ่งศูนย์สาม นะฮะเป็นรถถังสายวิจัยที่สุดยอดมากครับผมคือแม่งโคตรเก่ง <laughs> กระสุนที่เอาไปได้มีทั้งหมดสามสิบสามนัดนะครับผมแต่ผมแนะนำว่าใส่ไปสักประมาณสิบห้านัดก็พอแล้วนะครับผมเพราะว่าไอ้ <laughs> ความโหลดหนักของมันเนี่ยมันอาจจะทำให้เราไม่ได้ยิงนะครับผม <laughs> อาจจะยิงไปนัดเดียวแล้วก็ตายอีกสักสามรอบถึงจะได้ยิงอีกนัดหนึ่งนะครับผม <laughs> แล้วก็ความเร็วในการหมุนป้อมของเจ้านี่นะครับผมอยู่ที่ สิบเก้าจุดสาม องศาต่อวินาทีนะครับผมหมุนป้อมเร็วอยู่นะฮะไม่ได้ช้าเลยนะครับผมมุมกดอยู่ที่ลบแปดนะฮะมุมกดก็กลางๆนะครับผมมุมเงยสิบห้านะฮะมุมเงยก็กลางๆนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของมุมกดกับมุมเงยเนี่ยมันกลางๆนะฮะมันไม่ได้ดีอะไรมากมายนะครับผมแต่ก็พอเล่นได้นะฮะ แล้วก็ความเร็วในการ reload นะครับผมอยู่ที่สิบแปดวินาทีนะครับผมอย่างที่ผมบอกไปนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้ยิงแล้วแอบแอบให้นานที่สุดนะครับผมหาที่แอบที่มันปลอดภัยจริงๆนะฮะเพราะว่ามันโหลดนานมากเกาะตัวถังด้านหน้านะครับผมอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดมิลลิเมตรนะฮะก็พอเด้งได้อยู่นะฮะมีเด้งบ่อยอยู่เหมือนกันแล้วก็เกาะตัวป้อมด้านหน้านะครับผมอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบสองมิลลิเมตรนะฮะเกาะตัวป้อมเนี่ยเด้งบ่อยมากครับผมเด้งแบบเด้งแล้วเด้งอีกอ่ะโอ้โหเด้งบ่อยมากเมาส์ยิงยังเด้งเลย <laughs> แต่ก็มีเข้าอยู่นะครับผมไม่ใช่ไม่เข้านะฮะมันมีเข้าอยู่ผมเคยโดนอยู่เหมือนกันตรงช่วงไอเนี่ยช่วงแผ่นรองปืนเนี่ยอันนี้มันยิงเข้าได้อยู่นะฮะแล้วก็โดนลูกคีกอกมาตรงส่วนเนี่ยแก้มเนี่ยเนี่ยไอ้แก้มฝั่งเนี่ยฝั่งซ้ายของตัวรถเนี่ยตรงเนี้ยเออโดนไปก็เรียบร้อยเหมือนกันนะฮะลูกฮีทเนี่ย <laughs> รางกระสุนระเบิดนะครับผมเพราะว่าไอ้ที่เก็บกระสุนเนี่ยของเจ้า เอ็ม หนึ่งศูนย์สาม เนี่ยมันมีอยู่ตรงนี้เหมือนกันนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ระวังนิดนึงนะครับการเจาะเกราะของลูกกระสุนนะครับผมไอ้เจ้า เอ็ม หนึ่งศูนย์สาม เนี่ยมันมีกระสุนอยู่ทั้งหมดสี่แบบด้วยกันนะครับผมกระสุนสต็อกเนี่ยจะเป็นกระสุน เอ พี บี ซี นะครับผมไอ้กระสุน เอ พี บี ซี เนี่ยมันเจาะอยู่ที่สามร้อยหนึ่งมิลลิเมตรนะฮะแล้วก็ น้ำหนักเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดหนึ่ง กิโลนะครับผมคือน้ำหนักมันสูงมากเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเปอร์เซ็นต์การ ricochet เนี่ยมันค่อนข้างที่จะน้อยนะครับผมถ้าเจอรถถังที่กรอบมันมนๆเนี่ยมันไม่ค่อยจะเด้งนะฮะมันส่วนใหญ่มันจะเข้านะครับผมกระสุนชนิดที่สองนะครับผมก็คือกระสุนลูก เอช อี นะครับผมไอ้ลูก เอช อี เนี่ยมันเจาะอยู่ที่เอ่อสามสิบเก้านะครับผมผมเองเนี่ยไม่ได้ใช้ลูก เอช อี ไงเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่ใส่นะครับผมกระสุนชนิดที่สามนะครับผมก็คือลูก heat นะฮะไอ้ลูก heat เนี่ยมันเจาะอยู่ที่สามร้อยแปดสิบนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะดีอยู่เหมือนกันนะครับผมบางทีเนี่ยเจอรถถังแข็งๆเนี่ยเราก็อาจจะเอาลูก heat ยัดหน้าเขาก็ได้นะครับผมแต่ผมแนะนำนะว่า เออใส่ลูก heat เนี่ยไปสัก สามสี่ นัดก็พอแล้วนะครับผมไม่ต้องใส่เยอะนะครับเพราะว่าไอ้ลูกกระสุน เอ พี บี ซี เนี่ย ไอ้ลูก เอ พี บี ซี เนี่ยมันก็เจาะเขาแบบเข้าสบายๆอยู่แล้วนะฮะใส่ลูก heat ไปบ้างเผื่อกรณีเจอพวกเมาส์ก็ได้นะครับผมเออเพราะว่าไอ้เจ้านี่เนี่ยมันอยู่ที่แรง เจ็ดจุดเจ็ด นะครับผมมันอาจจะเจอพวกเมาส์นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ใส่ไปเพื่อเกาะหน้าไอ้เจ้าพวกเมาส์ก็ได้นะครับผมกระสุนชนิดที่สี่นะครับผมก็คือกระสุนม่านควันนะฮะไอ้ลูกม่านควันเนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำให้ใช้เลยนะครับผมเพราะว่าไอ้เจ้า เอ็ม หนึ่งศูนย์สาม เนี่ยมันโหลดนานมากเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้ก็อย่าไปใช้เลยครับมันค่อนข้างที่จะเสี่ยงนะคือ <laughs> ถ้าเกิดใครที่เผลอกดไอ้สับไปใช้ลูกกระสุนม่านควันไว้แล้วแล้วลืมเปลี่ยนลูกเนี่ยเรียบร้อยนะฮะตายแน่นอนนะครับผม <laughs> ยกเว้นจะเอาคอนเทนต์ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมพลทหารมีอยู่ทั้งหมดห้าคนด้วยกันนะครับผมแล้วก็น้ำหนักของเจ้านี่เนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบหกจุดเจ็ด ตันนะฮะก็คือหนักอยู่นะครับผมกำลังเครื่องยนต์อยู่ที่ เจ็ดร้อยแปดสิบหก เอช พี นะครับผมความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะไอ้เจ้านี่เนี่ยอัตราเร่งมันค่อนข้างที่จะดีนะครับผมคือขนาดใช้เครื่องสต็อกอะมันยังวิ่งเกือบเต็มไมล์เลยอะคือกำลังเครื่องยนต์ไอ้เจ้านี่เนี่ยไม่ต้องห่วงครับผมมันดีอยู่แล้วนะฮะแต่อาจจะช้าตอนขึ้นเนินนะครับผมมันเป็นอยู่แล้วนะฮะเพราะว่าไอ้เจ้านี่เนี่ยมันอยู่ในหมวดหมู่ Heavy Tank แล้วน้ำหนักมันประมาณ ห้าสิบหกจุดเจ็ด ตันอ่ะมันหนักครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยการเครื่องยนต์ก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะมันก็ยังพอเร็วอยู่ครับผมมันไม่ได้ช้าเกินนะฮะอ่ะเพื่อไม่การเสียเวลาเราจะไปลุยกันในเกมดีกว่านะครับผมไปไปลุยกันเลย เอาละครับผมเราก็มาอยู่ในห้องการเป็นที่เรียบร้อยนะฮะมาไปเลยครับผมเห็นปะความเร็วครับผมเต็มไมล์แล้วโอ้โหแป๊บเดียว <laughs> โอ้โหการเครื่องยนต์มันดีครับผมไอ้เจ้านี่เนี่ยมันไม่ได้ช้านะฮะมันเป็น heavy tank ที่ค่อนข้างจะโอเคเลยครับผมมันออกเชิงแนวรถถังกลาง กึ่งรถถังหนักนะครับผมไอ้เจ้านี่เนี่ย อ่ะไปเลยครับ อ่าดูซิว่า จุด B มีใครหรือเปล่า ฝั่งนู้นเขาสั่ง air strike ลงนะลงจุด B อุ้ยนี่เห็นป่ะโดนยิงมาเด้งครับผมบอกแล้วหัวมันแข็ง <laughs> เฮ้ยโทษทีนะเพื่อนพอดีว่าเราหัวแข็งนะ ไปครับดันไปเลยครับ ดูสิจุด B มีใครหรือเปล่า ไอ้ฝั่งนู้นครับ อ่ายิงเด้งครับ ยิงครับโดนอยู่ โอ้โหเด้งเฉยเลย เอาแท็กขาครับผม อย่างนี้ก็เรียบร้อยครับ เขายิงไปแล้วนะ อ่ะซ่อมแท็กครับ เมื่อกี้ผมไม่ตั้งปืนให้มาดีๆด้วยแหละ ยิงครับนี่ไงเรียบร้อยครับผมเปอร์เซ็นต์ ricochet มันต่ำเพื่อนกระสุนเราหนัก อ่ะดันไปเลยครับ ระวังฮะฝั่งซ้าย เออเดี๋ยวนะ อ๊บมีไหม ไอ้ โดนในตัวเมืองยิงโอ้โหน่าเสียดาย <laughs> โอ้ยไอ้ไอ้เจ้าถังสวีเดนอีกแล้วเหรอโอ้โหผมนี่โคตรเกลียด อ่าเพื่อนเราเข้าในประธานนะครับ เอาเพื่อนเราตัวยิงครับ เฮ้ยเพื่อน เอ็ม เอ็กซ์ สิบ เอ็ม ถอยมา มงกดอยู่ประมาณลบแปดนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องหาจุดได้ดีๆนะครับ ตรงนู้นมีคนครับ นู่นน่ะมีคน ผมยิงได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ครับถ้าผมไปยิงนี่มันจะเปิดด้านข้างครับ ฝั่ง เฮ้ยมีคนยิงมาครับ จากไหนเอ่ย เอาก็สองดูครับผมเห็นแล้ว อ่าตรงนู้นครับ เห็นปะเด้งอยู่ครับ ยิงครับ อือโดนยิงป้อมปืนไม่ให้ป้อมปืนปืนแตกครับ แต่ก็ยังบล็อกได้อยู่ครับซ่อมแป๊บหนึ่ง อ่ะยิงปืนกลบอกตำแหน่งเพื่อนไปครับ ยังยิงอยู่เหรอ อ่ะยิงบอกตำแหน่งเพื่อนหน่อยครับ นี่ครับโดนอยู่ อ่ะบอกตำแหน่งให้เพื่อนไปครับ อ่ายิงบอกตำแหน่งไปครับ <laughs> ระหว่างเราซ่อมปืนนะฮะ อ่ะ ซ่อมเสร็จแล้วครับ เอ้ยกระสุนเราค้างปะเนี่ย
Nope.
เอ้าไม่ค้างนี่หว่าเออแต่มันแดงโอ้อะไรของเกมวะ <laughs> อ่าบล็อกได้นะฮะ จากไหนอีกวะ อ่าเพื่อนเรายิงให้แล้วนะฮะนี่ผมมายิงเขาหรือมาบล็อกกระสุนเนี่ย <laughs> คือเกาะมันแข็งครับผมไอ้เจ้านี่เนี่ยเปอร์เซ็นต์ ricochet มันสูงมาก ไม่เป็นไรเรามาโชว์เรื่องประสิทธิภาพของเกาะได้ในรอบรอบนี้ <laughs> ยังไม่ได้ยิงใครเลย นู่นครับ ยิงไปครับเรียบร้อยผมแตกไปหนึ่งนะฮะ อ่ะถอยครับ โอ้ยยิงมาดีไม่เข้าครับ เล็งครับสูงประมาณนี้ อ่ะโหลดเสร็จแล้วครับ รอครับ ถ้าเปิดรอ โผล่มาไหม ยิงไปครับเออเรียบร้อยผมแตกนะฮะเป็นไงเรียบร้อย <laughs> เฮ้ยได้ double kill ครับผมเปอร์เซ็นต์การยิงเข้ามาสูงมากครับผมอำนาจการยิงไอ้เจ้านี่มันสูงมากเอ้ยเมาส์ยิงจากไหนวะเดี๋ยวนะ แล้วเข้าตรงไหนเนี่ยตรงท้ายเหรอ อ๋อหลังป้อมอ๋อโอเค <laughs> โอ้เพื่อนไปดูเลยเอาละครับผมเราก็มาอยู่ในห้องกันเป็นที่เรียบร้อยนะฮะมาดูซิว่าเกมนี้เนี่ยเราจะสอยได้สักกี่ศพนะฮะกระสุนเนี่ยเราจะบล็อกได้มากน้อยแค่ไหนนะครับผม แหม่เมื่อกี้น่าเสียดายมากเลยอะโดนเมาส์ยิงท้ายป้อมไง <laughs> โอ้เรียบร้อยครับผมโดนเมาส์ยิงท้ายป้อมนะฮะด้านหน้ามันแข็งไงแต่ด้านข้างเนี่ยมันแบบตัวท้ายป้อมอะมุมปะทะมันเยอะไงเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเลยยิงเราเข้านะครับผม ยิงครับอัดไปแตกไปหนึ่งครับผมเสาสัญญาณโผล่เพื่อน อ่ะ เล็งรอครับ เคลียร์กำแพงก่อนครับ เอ้ยนี่อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยนี่เรียบร้อยผมแตกนะฮะ double kill ครับ พวกเราโดนยิงครับ ยิงอัดไปครับแตกไปหนึ่งครับผม อ่ะรอครับรอ โอ๊ย ไอ้ไม่ไหว โอ้กี่คันเนี่ยโคตรเยอะเลยเมื่อกี้ผมยิงแตกไปสามนะคือผมโหลดไม่ทันนะผมเห็นไหมด้านหน้ามันโดนยิงครับผม กระสุนระเบิดใส่ตาย มาครับมา ยิงอัดไปครับนี่ไง เจ็บอยู่ เพื่อนอัดมัน อัดมัน ยิงเออ เข้าปะเนี่ย โอ๊ยติดเสา นำครับนำไปเพื่อน อัดไปครับ ไม่เข้าซะงั้น อ่าเพื่อนเราอัดอัดไปแล้วครับ ยังไงเพื่อน เสียวไม่ไม่มีคนใช่ไหม เคครับผมได้ assist มาฮะ เสียงขวา เพื่อนไหวเปล่า ช่วยเพื่อนก่อนครับ ไปไหนละ ยิงอัดไปเรียบร้อยผมแตกฮะ โอเคช่วยเพื่อนได้อยู่ อ่ะแคปฐานครับ อ่าได้อยู่ครับได้อยู่ ไหวอยู่ไหวอยู่ ยิงอัดไปเออแต่ครับผม อ่ายังไง นี่ครับอัดไปอีก ไม่เข้าเฉยเลย รอโหลดครับ อ่ะอีกนัดหนึ่งถ้าไม่เข้าเดี๋ยวผมยัดลูกฮีละ มันโหลดนานครับมันเสี่ยงมากเลย เอายังไงเพื่อน เพื่อนเรายิงสู้อยู่นะฮะ ตัวเขาแอบไหนอ่ะ ย้ายฝั่งครับ ยิงอัดไปครับนี่ไง ลูกฮีทอัดครับโหลดลูกฮีทครับ เฮ้ยเพื่อนเราก็หัวแข็งเหมือนกันนะ อ่าเรียบร้อยผม <laughs> เรียบร้อยสิโดนลุมไงล่ะ อ่ะดักตรงนี้กันครับเราไม่อยากเข้าไปเลยครับเพราะว่ารถถังเราโหลดนานเราต้องรักษาระยะครับ รอครับ กัดไปครับ เรียบร้อยครับผม ด้านหน้าครับ ว่าปืนค้างแล้วเพื่อน อ่ะรอโหลดครับ <laughs> พอดีฮัลโหลอ้าวเรียบร้อยแตกนะ <laughs> เรียบร้อยแตกนะครับผม
A few moments later.
ไม่มีอ่ะ ศัตรูไม่เกิด เฮ้ย เฮ้ยสวัสดีฮัลโหล เอาไม่ทันซะงั้น <laughs> โอ้ หมดยังเอ่ยจุด เอ โอ้ยโดนยิงมาแหละ อ่านป้อมไหมครับ ยังไงเพื่อน ยิงไงครับนี่ไงเรียบร้อยได้มาหนึ่งคิวก่อนจบเกม <laughs> เออนี่ ได้คิวก่อนจบเกมเป็นไงล่ะเอาละครับผมเราก็มาอยู่กับเกมสุดท้ายของวันนี้กันเลยนะฮะแหมคุณผู้ชมน่าจะติดลมมาแหละ <laughs> ผมรู้ว่ารถถังมันเล่นเพลินมากอ่ะโอ้โหเก่งโคตรโคตร โคตรโหดใครที่ สอยเจ้า เอ็น หนึ่งศูนย์สาม มาเล่นเนี่ยก็ขอให้เล่นให้สนุกนะครับผมมันเป็นรถถังที่เล่นสนุกจริงๆนะฮะถ้าคุณผู้ชมสามารถรักษาระยะระหว่างตอน reload กระสุนได้เนี่ยเออมันก็โหดครับผม เอาโอ้เพื่อนเราโดนสอยไปแล้ว ไม่เป็นไรครับผมเราไม่ได้ไปทางนั้นนะฮะ <laughs> มุมเขาดักเรียบร้อยแล้วไงเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่โผล่ให้เขายิงครับผมเราจะไปทางอื่นแทนนะฮะดูซิว่า มีจุดที่เราสามารถเล่นได้อยู่หรือเปล่า เฮ้ยนั่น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  ยิงไงครับนี่ไงแตกไปหนึ่งครับผม แตกหนึ่งครับแตกหนึ่ง อ่ายังไงยังไงเพื่อน รอโหลดครับ ยิงอัดไปครับเพจล่างเรียบร้อยแตกครับผม นี่ปืนเราโหดครับ แค่โหลดนานเฉยๆ
อุบะ
เฮ้ยจุดนั้นเยอะจุดบีเยอะจุดบีเยอะ จุดบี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  เป่าให้ยิงเยอะครับผม ไปครับไปเฮ้ยงานเลี้ยง ขาดเราได้ไง งานเลี้ยงมาแล้วครับผม งานเลี้ยงจุดพลุฉลองครับ อ่ะ ไปครับ อ้าวหมดแล้วเหรอ อ้าวนี่หมดแล้วเหรอ ขอให้มีจุดยึดสักจุดก่อนครับโอ้โหทีมเรานี่ยึดจุดไม่ได้เลยนะฮะ อ่ะยึดจุดเรียบร้อยครับ เอาปืนรอครับ ยิงอัดไปครับแหกขาแล้วผม อ่ะรอโหลดครับ เอ้ยเพื่อนได้ข่าวว่านายซ่อมแท็กนานนี่ อ่ะตัดแท็กเราเหมือนกันแต่เราอัดนี่ไง driver gunner ตายครับ อ่ะยังยิงได้เหรอ เฮ้ย โอ้ย
Oh no!
อัดไปครับโอ้โหยิงไม่ทันโอ้โหจบแล้วกดยิงไปแล้วกระสุนไปไม่ออกอ่ะ <laughs> เรียบร้อยโดนนี่ เพจล่างใช่ไหมเออเพจล่างเข้ามาครับกระสุนระเบิดใส่ เรียบร้อย <laughs> เอาละครับผมจบกันไปแล้วนะฮะเป็นไงสนุกหรือเปล่าถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมเป็นไงบ้างครับผมกับประสิทธิภาพของเจ้า เอ็ม หนึ่งศูนย์สาม นะฮะสุดยอดเลยป่ะครับผมผมว่ามันเป็นรถถังที่สุดยอดมากเลยนะฮะทั้งเรื่องของปืนที่ทรงพลังเรื่องของความเร็วในการเคลื่อนที่ที่ใช้ได้เลยครับผมไม่ได้ช้าเกินนะฮะเกราะก็สามารถกันกระสุนได้เป็นอย่างดีเลยนะครับผมเห็นป่ะผมนั่งรับกระสุนได้อยู่สักพักหนึ่งเลยอ่ะโอ้โหกว่าจะตาย <laughs> เด้งได้ค่อนข้างจะบ่อยนะครับผมแต่ทีนี้ว่าถ้าเจอกระสุนลูกฮีทเนี่ยก็อาจจะต้องทำใจนิดนึงนะครับผมเพราะว่าลูกฮีทเนี่ยยังไงก็ยิงเข้านะครับรถถังหนาเนี่ยส่วนใหญ่มันแพ้ลูกฮีทนะครับผมเจอลูกฮีทกอกทีนี้ก็เรียบร้อยนะฮะ <laughs> อ่ะวันนี้ก็ไว้เท่านี้กันฮะถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมวันนี้ผมหายค่อยขอไปก่อนนะครับผมไปพบกันคลิปหน้านะฮะไปครับสวัสดีครับ